อันนี้เหรอ
สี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 
สีเงินเงินใช่ไหม
ใช่สีเงินคือคนผิวขาว
อันนี้ glitter นี่เหรอ
อ๋อ
สีทองคือผิวสองสีแบบหนูค่ะ
อ๋ออ่าน
ตัวนี้เอาไว้ทาเวลาเราไปถ่ายแบบตามทะเลพี่ธัญญา
จ้ะ
เราไปทะเลเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ตอนกลางคืนเราต้องการความฉ่ำวาวให้ผิวเรา
นั่นไงฉ่ำวาวรส
ประมาณนี้พี่ย่าลอง test ได้นะคะหลังแขน
พี่เอาดูก่อน
หลังแขนเหรอ
ใช่ค่ะพี่เอก
อ่าลองเลยค่ะ
ส่วนผสมอะไรแม่บอกไปหน่อยตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันทั้งห้าชนิด ก็มีมีน้ำมันรำข้าว
อุ้ยหอมเนาะเบาๆ
น้ำมันรำข้าว
อ่า olive oil
olive oil
olive oil อ่ะมีหน้ามันจะมีความมันๆนะ
macadamia argan oil
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
argan oil
เออแล้วก็แมคคาเดเมีย เพราะทุกน้ำมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บำรุงร่างกาย เวลาเราทานก็ดี ตอนนี้เรามาบำรุงแขนบำรุงร่างกายให้ให้ชุ่มชื้น แล้วก็ฉ่ำวาว
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญครับพี่ย่าลองทาดู
อุ้ยเป็น glitter
มันไม่มัน ไม่มันแล้วมันจะหายไปเลยครับ
ไม่มันเป็น glitter เออแห้ง
มันจะ
คือทาที่ body ถูกปะ
เลยอ่ะ
ใช่ครับ
แห้งค่ะ
เวลาเราไปทะเลอย่างเงี้ยแม่เราต้องการความฉ่ำไถ่ใส่ใส่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันปังอย่างเงี้ย
อ่าแบบถ่ายรูปออกมาแล้วมันมันเงาเงา
แต่อย่างหนูเนี่ยหนูเป็นสาวปาร์ตี้เวลาหนูไปผับหนูก็จะต้องใส่เกาะอกสายเดี่ยวหนูก็จะทาบนบนเนินหน้าอกอะไรอย่าง
อุ้ยนี่สวย นี่
อ๋อมีหน้าทำไมแบบบางคนดูแบบตัวเงาเงาฉ่ำวาว
เงี้ยค่ะ ฉ่ำวาว
มันเป็น body oil glitter คือจะมีเนื้อ
ฉ่ำวาว
glitter เบาๆทำให้ดูเนื้อมีแบบ
อุ้ยสวย
มีความฉ่ำ
แล้วก็หอมได้จะมีกลิ่นมะพร้าวเบาๆพี่ย่า
เออหอม
หอมกลิ่นพาราครับ
และ
อืม
กลิ่น
ใช่
สวยอ่ะ
อันนี้เราเรียกชื่อเต็มๆว่า
นี่ค่ะ
Your body oil glitter
สองสี
Your Body Oil Glitter
ก็คือก็คือตะกร้าตะกร้าหนึ่งจะเป็นครีมบำรุงนะคะตะกร้าสองเป็น
Glitter
body oil และตะกร้าสามเป็นมาสก์คอลลาเจนแต่ละอันราคายังไงอะคะ
อันนี้ตะกร้าสอง เราพูดถึงตะกร้าสองก่อน
ปกติเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ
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 วันนี้มาบ้านพี่ย่ามาบ้านพี่นพนภาเอาไปเลย
โปรใหม่เลย
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะราคา
สองร้อยหกสิบบาท
หวายแต่แต่
สองร้อยหกสิบบาทจ้า
จากเก้าร้อยกว่าบาทนะคะวันนี้มาบ้านนพนภาเอาไปสองร้อยหกสิบจบจบ
นี่สิบสองสี ตอนนี้มีคูปองจาก TikTok ช่องนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจ้า
จริงเหรอแม่
สองร้อยยี่สิบโคตรถูก
และนี่คือตะกร้าแรกค่ะตะกร้าต่อไปค่ะพี่เอก
มา
เฮ้ยอะไรคะตะกร้าต่อไปคืออะไรคะไหนคะ
ตะกร้าต่อไปคือแม่
อันนี้เหรอ
Your
Your Brightening
อันนี้เหรอฮะ
Brightening Dark Spot Cream
อันไหนบอกมา
อันไหนเอ่ย
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาก้นดำ
อุ้ยตายแล้วจะดูได้ไงว่าก้นดำอ่ะ
อ่า
ง่ามแขนดำ
โอ้ย
ง่ามขาดำ
นี่เลยค่ะ
โอ้ย
เรามีโลโก้ชัดเจนอยู่หน้ากระปุกก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของความดำที่จุดซ่อนเร้นค่ะตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างแม่
นี่เลย นี่เลย รู้แล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ข้อศอกได้ไหมข้อศอก
ได้หมดเลยค่ะ
ข้อศอกได้หมดครับสามารถใช้ข้อศอกแขนจักรแลต่างๆครับ
เราทาข้อศอก
อุ้ยดีเนาะ
ของเราจะมีสิ่งที่ดีกว่ากว่าเจ้าอื่นคือ เราใส่เป็นสารระงับกลิ่นกายไปด้วยครับ
อ๋อก็คือเหมือน feel roll-on ไปด้วยเลย
อ่า
ที่ใส่ใน deodorant นะครับ เวลาเราใส่แถวแถวง่ามขาคนบางทีมันจะมีกลิ่นอับ หรือว่าจักรแลเวลาทำบางคนแพ้โรลออน
อืมกลิ่นดี
ก็สามารถใช้ตัวนี้เพื่อแก้ปัญหาทาตรงไหนขาวตรงนั้นครับ
ทาตรงไหนขาวขึ้นตรงนั้น
อุ้ยอุ้ยขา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 วไม่ได้อะ
อ๋อ
ตรงไหนสว่างตรง
สว่างสว่างสว่าง
สว่างตรงนั้น
นั้น
เพราะมัน
สว่าง
เพราะตัวของเขาจะมีทั้งวิตามินซีและวิตามินต่างๆ แล้วก็มีทั้งเบอร์รี่ช่วยบำรุงร่างกายไปด้วยครับ
อืมนี่เลย
นอกจากผลัดเซลล์ผิวแล้ว แล้วก็ยังทำบำรุงผิวใหม่ที่เกิดขึ้นมาทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ดี
ค่ะ
ดีต่อร่างกายครับ
ส่วนราคาเหมือนกันกับพี่ย่าปกติเก้าร้อยแปดสิบวันนี้
ราคา จ้ะ
วันนี้ก็เหลือสองร้อยหกสิบบาท
ให้ไปเท่ากันเลยแม่สองตะกร้าตะกร้าละสองหกค่ะ
เฮ้
อุ้ยราคาแตกแตนมากตะกร้าละสองหกเท่ากันเลยค่ะ
ย แตกแตนเฮ้ย
เฮ้ย แล้วแต่ตอนนี้ในไลฟ์เรานะคะ ได้คูปองจาก TikTok เหลือ
คูปองจากที่หรอ
สองร้อยสิบ
เอาออกไหม
บาทจ้า
ปังมากโอ้ยเลิศ
เฮ้ ยบ้าจริงอ่ะ
สองร้อยสิบ จ้า
ใครได้ราคาเท่าไหร่บอกมานะทุกคนตอนนี้ตะกร้าที่ที่หนึ่งคือบอเอ่อคือครีมบำรุงใช่ไหมฮะ
นะคะ
ตะกร้าที่สองคือ body oil เมื่อสักครู่นี้เป็น glitter
ใช่ body oil กับครีมบำรุงใช่ค่ะ
เป็น glitter นะทุกคน
เป็น glitter เหรอ
เป็น glitter
โอเค glitter glitter
glitter พี่อ้น
นี่เลย
มันจะวับวับแวบๆไง
ใช่ทา body ไงเวลาไป
นะพี่ศักดิ์
กลิ่นน่ารักดีด้วยครับ
ออกงาน
พี่อ้นหนูชอบเพื่อนพี่มากเลยนะทาทายังอ่ะเขาเป็นไอดอลหนูมากเลย
น่ารัก อ่ะแต่ก็ไม่ได้คือไม่ชอบฉัน
หนูไม่มีโอกาสได้เจอเขาไงแต่พี่อ้นอะเออได้เจอ
แล้วพี่อ้นเจอไหมแล้วพี่อ้นเจอไหม
เธอโทรหาเขาสิเธอโทรหาเขาพี่อ้นเจอมา
หนูก็ยังไม่เคยเจอพี่อ้นเหมือนกัน
อามิตา
ทำพี่ตายัง
พี่สานฝัน
น้องเพชรเขารัก
ก็ไม่เจอ
หนูมากเลยแบบนี้โอ้ในก็ทีมหนูดูพี่อ้นนะ
ชอบใช่ไหม
ชอบ
ตกลงชอบเธอถ่ายหรือชอบพี่อ้นตัวสิ
ชอบฉากถอดเสื้อผ้าแล้วเข้ามหาลัยอ่ะ
โฮ้ยนางติดตามจริงเว้ย
อ้าวจริง
พา
glitter
สิจริง
มีดูเป็นการรบกวนเดี๋ยวก่อนออกก่อนออกเอาทีละอย่างมาเอาทีละอย่างให้ลูกค้ากดก่อน
glitter หน่อย
ไปที่ตะกร้าที่
Glitter ที่สาม
ที่สามก่อนอา
เอาเรามี
อันนี้
มาร์ค
สามตะกร้าเลยเหรอ
เป็น Your Glow Collagen Facial Mask
มันนี่มีสัตว์
ตัวนี้เป็นตัวมาร์คค่ะพี่แม่มาร์ค
ไหนไหนคะ
พี่แม่
ไว้สิบ
พี่แม่
พี่แม่
พี่ธัญญามาร์คไว้สิบห้าถึงสามสิบนาทีแล้วก็ไม่ต้องล้างเราจะลอกออกได้เลยแบบนี้
แล้วล้างออก อ๋อเหรอลากออกเอ้ยลอกออก
มันจะมีความเป็น glass skin นั่นก็คือกระจกค่ะ
อ๋อแวบแวบเงาเงา
พี่มาร์ค ใช่เลยค่ะมัน
ชุ่มชุ่ม
glass skin เลยเพราะตัวนี้ส่วน
ครับมันเมื่อ ลอกออกมาเป็นแผ่นเลยครับ
ส่วนผสมหลักมันคือดอกซากุระค่ะ
ซากุระ
ingredient มันค่ะ
Ingredients มันนะ
ingredient
ingredient
คะ
เลิศ
นี่นะจ๊ะทุกคน
วินี่ไง
ใช่แม่
กลิ่นน่ารักไหมครับกลิ่นสดชื่น
วิกลิ่นดีนะ
ไหนมามีขอดมหน่อย
วิเธอกลิ่นดี
และไม่ต้องห่วงนะคะของเราปลอดภัยแล้วก็ผ่านการทุกอย่างจากโรงงานเรียบร้อยสินค้าเราดูอาจจะ luxury นิดนึงแต่เราขายราคาหลักร้อยค่ะเพราะว่าเรามาที่นี่ทันที
โอ้กลิ่นดีนะ
ราคา
วิเขาเข้มข้นนะมาร์กอะ
เหมือนกันค่ะจากราคาเก้าร้อยแปดสิบให้สองหก
ราคาเก้าร้อยแปดสิบ เหลือ สองร้อยหกสิบ
สองหก
ในไลฟ์เราเหลือ
ใครได้คูปองในที่
สองร้อยยี่สิบ
เป็นมาร์ค
ต่อหรือสองร้อย
จ้า
สามตะกร้านะคะ
เป็นมาร์ก
เป็นมาร์คใช่ไหมคะ
มามาทิ้งไว้ครับ
มาร์คคอลลาเจนทิ้งไว้ที่หน้า
ทิ้งไว้
ก็คือทาทาทาเหมือนทาครีมครับทิ้งไว้สิบถึงสิบห้านาทีเสร็จแล้วลอกออก
ค่ะ
ลอกออกเหมือนกันอุ้ยเนี่ยยังไม่ต้องถึงสิบนาที
อ๋อลอกออกเลยเนี่ย
แล้วแล้วไม่ต้องล้างหน้าครับ
เลยออกแล้ว
พี่เอกทาน้อยอ่ะ
เพราะมีครีมบำรุงไปเรียบร้อยแล้วครับ
เธอมันลอกแล้วนี่
นั่งเครื่องบินจากดอนเมือง
อ๋อ
ลอกแล้ว
พอถึงเชียงใหม่ปุ๊บลอกออก
ลอกแล้ว
ลอก
มัน
ได้เลยค่ะ
ออกเลยใช้งานได้
ลอกแล้ว
เลิศเลิศ
เลย
ลอกแล้วเธอมันลอก
ร้อยเก้าสิบ
เล
แล้วอะ
บางคนได้ร้อย
ย
นี่ส่วนที่ใคร
เก้าสิบ
เก็บมัน
อะ
คุณ
เอาไว้
ฟังลงในใจ
เออลอกแล้วเธอ
คุณอนันต์ดิฉันกลับมาแล้วค่ะดิฉันเดินออกไปนิดเดียวคุณอนันต์บอกว่าเธอหายไปไหนค่ะ คุณบอกคุณอนันต์หน่อยสิคะ
คุณเก็บลิปไปเลยนี่เอาไปใช้เออ
อันนี้
เออ
อันนี้ก็ดีมากเลยเนี่ย
อันนี้
ใช่ครับ
เนี่ย เนี่ย
ใช่ไหม
มันเป็น
เนี่ย เนี่ย
สาวปาร์ตี้
body oil ครับมีน้ำมัน
body oil อะ
สาวชอบไปทะเลใครที่ชอบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยอ่ะมันดูผิวแบบวาวๆดู
ทุกคนทุกอย่างเหลือสองร้อยกว่าบาทรีบกดเลย
ภาพดี
เหลือสองสองร้อยกว่าบาทเท่านั้น
จาก จากเจ็ดแปดร้อยอะ
ใช่ครับจากเจ็ดแปดร้อยจากแปดร้อยเก้าสิบครับกับเก้าร้อยเก้าสิบ
ลดลดหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอมาร์คไว้
ใช่ครับเพื่อเพื่อให้ทุก
ให้ในไลฟ์เนี้ย
อันนี้อะไรมี
คนได้ลองใช้ดู
ใช่ไหม
ในไลฟ์ของพี่ย่าเท่านั้น
เป็น เป็น body oil แล้วก็
ไลฟ์พี่ยาเท่านั้น
glitter เลย
วาวาว glitter ใช่แต่มัน
ขอกระดาษเปียกหน่อย
กลับไปเดี๋ยวราคาก็คงดีดขึ้นไปเหมือนเดิมเงี้ย
แห้ง
เธอ
มันดีอยู่แล้วค่ะมันดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่ย่าเขามีตะกร้ามีส่วนลดให้ด้วยเยอะมาก
อัน
เซเล
ลด
นี้เวลาออกงานใช่ไหมมีอธิบาย
อันนี้เวลาออกงานไปทะเลหรือว่าแม้กระทั่งชีวิตประจำ
ตะกร้าที่สอง
กบเขียว
วันถ้าเราใส่สายเดียว
ใช
หรือเราใส่แม้กระทั่งอาแขนสั้นแต่เราอยากจะแขนวาวๆเนี่ย
่ แล้ว
เล่น
มัน
มันจะดูแบบ
แสงเล่นไฟค่ะ
วาว
มันจะดูแบบ
เล่นแสงเล่นไฟ
มันจะดูแบบ luxu คุณหนูคุณหนู
ใช่ครับ
ใช่ดูผิวด
ออกงานเนี่ยต้องทา body oil
ีๆ
ถึง
ตัวนี้เนาะ
ใช่
แม้ว่า
glitter
วันไหน glitter ถึงแม้ว่าวันไหน
glitter พูดสิ glitter เขาพูดยังไง glitter
ไม่ที่ออยคริสตัล
glitter
เบอร์
glis
glitter
สำหรับพูดนี้ glitter
เยอะ
glitter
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 โอ้ยพูดยากกว่ามี
Glitter ไม่ต้องมี S S syndrome ไม่ได้
glitter
ถ้าเราถ้าเราใส่สายเดี่ยวแล้วจะกระปิ้น
Glitter
แต่ในระหว่างระหว่างที่ปิ้นก็วับวาวมี glitter
ใช่มี glitter
น่ารัก
เขาถามว่าไม่มีปลายทางเหรอคะ
เล่นซะจนพูดผิด glitter
ไม่มีปลายทางค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะกลัวกับปลายทาง
ไม่เพราะปลายทาง
ใช่ดิฉัน
หลอนมาก
ราคามันจะไม่ถ้าปลายทางราคามันจะแรง
กลัว
ไม่
โอ
แม่
ราคา
ไปเอาไหม้ถ้ามีปลายทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เออเอาไป่
ใช ถ้ากดเลยจิ้มจ่ายจบเลยเนี่ยสองร้อยกว่าบาท
ใช่เพราะเดี๋ยวเผื่อที่จะต้องส่งไปส่งกลับกันอีกอย่างนี้ไงเราซื้อกันตรงนี้เลย
เอ อ ทุกคนอีกประมาณไม่เกิน
เนี่ย glitter เนี่ย
สี่ นาทีนี้นะครับหมดเวลาสำหรับราคานี้นะคะ
ใช
อุ้ย
คน่มันกำลังละ
แปดร้อยเก้าสิบเราไม่ขายขายแค่สองร้อยห้าสิบบาทเองครับ
แล้วตะกร้าจะเด้งกลับไปที่ราคาเดิมนะคะช่วย
คุณ
support กันด้วยด้วยการกดตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมขา
แล้วคุณคิดว่า body oil เนี่ยนะคะมันจะทำเป็นเหนอะหนะมากไม่เหนอะนะคะ
อ้น
ฮะ
อ้นทาตรงมือแบบมือวาวมากเลยอะ
มือวาวเห็นไหม
ไม่แต่เมื่อ
ออก
มือวาว
กี้เราลอง
มา
พี่โอนจะทาตรงหน้าอกเวลาไปเนาะไปแบบไปเที่ยวผับเที่ยว
มาก
โอ๊ยเนินๆเนาะ
ทะเลนะ
เนาะ
สุดๆ
แน่นอน
จะได้ดูแบบ
แน่
เนินๆเนินๆสุดๆค่ะแต่จะบอกว่ามาเมื่อกี้ลองแล้วเข้มข้นมาก
เซ็กซี่เซ็กซี่ เซ็กซี่
นี่เวลาแกะออก
เนี่ยมันจะมีความ glass อย่างเงี้ยพี่เอกเห็นไหมคะ
นี่ไงนี่ไงเออนี่ไงนี่ไงเนี่ยกลา
เออวับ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 
glass แล้วเดี๋ยวสักพักมันแกะออกได้
สมาก
นี่ไงแกะออก
เลย
เนี่ยเนี่ยกำลังจะ
นี่ดูมือมีเนี่ย
เห็นไหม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 
เริ่มลอกได้ละเนี่ยกำลังจะเริ่มลอก
มันเหมาะกับอาชีพศิลปินดารามากเพราะว่าบางทีเราต้องตื่นเช้าไปงานอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมาร์กนิ่งไว้แล้วมันจะ fresh
ตื่นเช้าไปงานก็คือเราไปใส่บาตรก่อนเราก็ glitter แล้วหลวงพี่ก็ต้องมองแล้วว่าเอาโยมทำไม
นี่
glitter อย่างนี้
มันอย่างนี้เลย
ใช่ครับจะออกมา
เข้าใจยั
อุ้ยเนี่ย
ประมาณ
ง
เนี่ยเนี่ย
นั้นเลยค่ะประมาณนี้เลยพวกสิวทรงสิวเซียนพวกคราบสกปรกที่เราไปเจอมาทั้งวันพวกมลภาวะต่างๆใดๆ
เออ
นี
ไม่มี
หลุดพร้อม่กับตัวนี้เลย
ลูกดิฉันใช้ได้ไหมฮะแบบตัวมาร์ค
ลูก
อ๋อตัวเด็กได้ครับ
เด็กได้จ้ะ
เด็กได้
เพราะมันเป็นคอลลาเจน
เด็กน้อยได้
ผิวนุ่ม
บำรุง
เออ
ใช่ไหมคะ
ร่างกาย
เฮ้ยแต่ body oil ดีนะ
นี่นี่เชื่อไว้เพชรเพชรเชื่อว่า
เออผิวนุ่มเลย
เรายังงงอยู่ก็เป็นแฟนคลับมาทั้งสามคนเนี่ยเรารู้ทุกความเคลื่อนไหวของพวกคุณนะ
กูมีลูกเลย มีเชื่อว่ากูมีลูกอีก
เออ
เธอสองร้อยกว่าบาทอะคิดอะไรมาก
พี่ไม่อยากมีเมียมาเหรอ
นุ่มใช่ไหมอ๋อนี่คือหนูมาร์กแล้ว
มีผัวจ้ะ จะเป็นคนคลอดจ้ะ
จริงๆเจ้าของแบรนด์ให้สองหกนะคะวันนี้แต่ตะกร้าพี่ย่ามีส่วนลดเยอะ
เออใช่ เห็นไหม
ใช
เหลือบางคนเหลื่อสองสี่บางคนเหลือสองยี่
โอ้
ถูกค่ะ
คือช่องซอเฮียงอ่ะเขาจะมีคูปองเยอะเพราะฉะนั้นถ้ามาที่มามากดที่ช่องซอเฮียงอ่ะซอเฮียงคือพี่ธัญญานะคะ
ใช่
เปลี่ยนชื่อซอเฮียงแล้วซอเฮียงแล้วซอเฮียงก็แบบบอกบอกลูกค้าเลยว่าต้องราคาพิเศษ
มันจะได้ลดส่วนลด ใช่เพราะซอเดี๋ยวนี้เขาเก่ง
ใช่
เออ
รวมถึงฝากแบรนด์เล็กๆไว้ในช่องพี่ย่าด้วยนะคะ Your Thailand นะ
อุ้ยอยู่ไทยแลนด์
โอ้ยไม่เล็กละเนี่ย
ไม่เพราะเราเป็นสินค้าใหม่จริงๆพี่เอกเราไปมาทุกเทศกาลแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรา happy มากที่ได้มาที่นี่นะคะ
ขอถามอีกครั้ง
ซอเฮียง มา
Your
หนึ่ง
มาไลฟ์
Thailand Your Thailand ค่ะ
สองสีนี้ต่างกันยังไงคะ
ก็คือถ้าเป็นตัวตัว silver ก็จะเป็นผิวออกขาวๆหน่อย
ผิวขาว
อ๋อ
ถ้าตัว pink gold ก็สำหรับผิวสองสี
ใช
ผิวสอง่สี
แต่ความ
แต่
ก็คือเป็นสีเข้มหน่อย
จริงแล้วสีมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกครับเพราะมันแค่บำรุง
แต่สำหรับเรานะถ้าแบบ luxu หน่อยก็ glitter
เออถ้าเป็นสาวหมวยขาวๆก็ไปที่
ใช่
เล
silver
ิศ
glitter พูดสิ glitter
glitter
พี่เอกเลิศต่อเออ
glitter glitter
คริส
คุณไม่
glitter
ตัล
glitter สิคะ glitter
กดเลยนะคะราคานี้ซื้อในช่องยัวก็ไม่ได้นะ
เอออย่างเงี้ย ช่องยัวก็ไม่ได้หนี
ทุกคน
อุ้ย glitter จริงๆด้วยอ่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วสองร้อยกว่าบาททุกอย่างเลยตะกร้าที่หนึ่ง สอง สามนะฮะ body oil ตะกร้าที่สองนะครีมบำรุงตะกร้าที่สามแล้วก็มาคอลลาเจนนะฮะ
ใช่ค่ะ
คอลลาเจนครับ
มาคอล
เห็นป่ะ
ตะกร้าที่สามนะจ๊ะ
ลาเจน
นี่เอานี้เอา glitter ไป
กู้หน้ากู้หน้าได้อย่างดีนะครับคอลลาเจน
ใช่ช่วย support Your Thailand ด้วยนะคะทุกคนค่
เหนื่อย
support หน่
ะ
อย นี่ถ้าจะพูดแบบพี่เป๊กนะ ไอ้น้อง อย่าให้เห็นราคานี้ในช่องเอ่อช่องน้องนะ <laughs> ไอ้น้อง ราคานี้ก็คือแค่ช่องแม่ย่าเลย
เจ้าของแบรนด์หน้าใสมาก
อ๋อเขางามงามครับ
นี่ไง
เรียกมาประจำ
มาร์คประจำมะ
ใช่ครับ
คุณสันคุณสัน
เออคุณสันนี่คุณสันไม่แต่งหน้านะคะ
จะเหลือหรอ
ไม่ได้แต่งไม่ได้
ขนาดเราแต่งยังไม่ใส่เท่าคุณสันเลยนะคะ
ใส่กิ๊ก
เอาลิปของคุณเอกกี้ท้ายคุณสันไปค่ะ
แดงไปค่ะ แดง
แพงไปเหรอคะ
แดงไปนะคะ
โอเคค่ะ
ทุกคนสามวิ
กดซื้อพอพี่เพชร
สามวิโอนเลยกดซื้อเพราะพี่เพชรใช้ดีมาก
แล้วราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษครับ แปดร้อยเก้าร้อยเราไม่ขายนะครับวันนี้ไลฟ์พี่ยาเท่านั้นเหลือสองร้อยห้าสิบนะครับ
สองร้อยกว่าบาท
บางคนกดได้สองสามสองยี่แม่
อืมใช่
โอ้ยไม่ราคาดี
มีใครกดไม่ทันไหมต่อเวลาไหม
ใช่
เออ
อีกนิดนึงไหม
เกิดเหตุอะไร
ได้ได้
เอาขอ
เออช่วงกดตะกร้าเราฟังเพลง
อ่ะขอหนึ่งเพลงขอหนึ่ง
อ่ะพี่เพชร
ดีกว่า
ช่วง
เพลง
ขอเลยพี่เพชรอยากฟังเพลง
โอน
ขอหนึ่งเพลง
อะไร
หนึ่งบทเพลงในสำหรับกันทุกคนได้โอน
ค่ะ เลือกได้ไหมรักไม่ช่วยอะไรลองได้ไหมคะของใครขอเพลงเดียวค่ะพี่
เพราะว่าพี่เพชรอ่ะเขาเป็นแฟนกับนักดนตรี
รีบโอน นักดนตรีค่ะ
เขาเป็นแฟนกับคุณเอ
ขอหนึ่งเพลงแล้วจากกันไปนะคะทุกคนขอวันนี้ขอบคุณพี่ยามากที่แถมไม่ได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ พี่เพชรเป็นแฟนของคุณเอเหรอ
มาคุณเอร้องเพลงที่ร้านค่ะ
ได้ไหม
เยอะมากแม่เราใช้สินค้าเหล่านี้
สองสีไง มันมีสองสีไง silver กับ gold ไง มันจะเลือกไม่ได้
พี่เพชรไป test ข้างหน้า
ข้างหน้าให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เออไปพี่เพชร
ไปพี่เพชรเร็ว
ได้ค่ะ
เธอมาเพื่อถาม
glitter พี่เพชรพูด glitter
อันนี้ผิวพี่เพชรนะคะเป็นคนผิวสองสีเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวนี้นะ
อย่างห่วงใย มากมาย
ช่องพี่ยาจะปลิวหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน
เอาไว้เปิดแล้วเปิดแล้ว เออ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 ไงไงไง
กระจ่างกระจ่าง
เออ ถามฉันว่าฉัน
นี่เห็นไหมพี่เพชรปล่อยไปข้างหน้าเนี่ยยอดเดินนะพี่เพชร
อยู่ได้ไหมถ้าเธอไป
พี่เป๊กไม่อยู่ค่ะพี่เป๊กรออยู่ที่คอนโดพี่เพชรค่ะเดี๋ยวพี่ตามไปค่ะ
ว้ายพ่อเลี้ยวผิด
เลิศ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับผิวสองสีนะคะเอา silver ไปส่วนคนผิวคนสองสีเอาผิว
ออร่ามาก
pink gold ไปคนผิว